วันที่สิบสี่มื้อเช้านะครับ มาเป็นเหมือนติ่มซำครับผม ไอ้นี่น่าจะเป็นเนื้อนะครับ ผมไม่น่าจะรอด นะครับ ดูอาการแล้ว เนื้อแน่ๆนะครับ ขอลองชิมก่อน ผมได้กลิ่นก็ชัดแล้วนะ มันเป็นลูกชิ้นเนื้อฮะ อืมมันก็ไม่เชิงขนมจีบนะ เหมือนเป็นลูกชิ้น ใช่ไหมเหมือนเป็นลูกชิ้นนะครับ มีแค่นี้จะอิ่มไหมเนี่ยมื้อเช้า แล้วมีปัญหาครับ วันนี้คือพรุ่งนี้วันปีใหม่นะครับ วันนี้เขาเป็นวันจ่ายหรือวันไหว้กันแต่ผมไม่แน่ วันนี้วันจ่ายนะ พรุ่งนี้วันไหว้ ก็คือ ที่บ้านมาส่งเสบียงครับ แล้วก็แวะซื้อไก่เกาหลีข้างล่างให้ผม ประมาณจะสองชั่วโมงแล้ว ของยังไม่มาส่ง ไก่ฉัน ไก่กรอบเกาหลีฉัน เหี่ยวหมดแล้วมั้งเนี่ย ญาติผมก็โทรมาถามว่าของมายังนะครับ เขาบอกว่ายัง ก็บอกเห็นแล้วว่าคนรับสินค้าข้างล่างอ่ะ ดูแบบขี้เกียจขี้เกียจนะครับ เป็นพนักงานแบบ อ่า อวบๆนิดนึง ขี้เกียจขี้เกียจ เขาบอกว่าของหนักมาก ซึ่งผมมีโค้กกับอันนี้นิดเดียวเอง ซึ่งตอนนี้ยังไม่มาส่ง อาจจะเขารอเขาออกเวรรอเวรคนใหม่มาส่งให้มั้งครับ ดูแล้วเขาคงไม่แบกมาให้ผมนะฮะ เซ็งไปครับ อืม ลูกชิ้นเนื้อครับ แต่พอทานได้ กลิ่นไม่แรงมากแบบใน ในเนื้อในซอสที่ผมเคยกินนะฮะ อย่างมื้อเมื่อวานอย่างเงี้ย เจอ เนื้อในน้ำซอสหมักอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ครับ กลิ่นเนื้อมันอวนหมด นี่มันมีกลิ่นพริกทงพริกไทยครับ กลบกลิ่นเนื้อนะครับ ผมเลยพอไปได้อยู่นะฮะ เอาจริงมื้อนี้ก็พอได้นะครับ กินไปกินมาลูกชิ้นเนื้อนี่ก็โอเคนะ อร่อยเหมือนกันนะ อืม เป็นลูกชิ้นเนื้อกับลูกชิ้นปลาเหรอครับ นะฮะ หรือเขาเรียกเต้าหู้ปลา พอได้ครับมื้อนี้ อืม เอาจริงๆได้เลยฮะ อาหารที่นี่สรุปที่ทานทานมานี่คือดีครึ่งแย่ครึ่งเลยนะฮะ ดีก็ไม่ได้ดีมากนะ ดีแบบถูกปากเลยนี่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง พอมาเป็นเนื้อสับแต่มาเป็นลูกชิ้นนี้ผมทานได้แฮะ ก็สั่งเสบียงไปเมื่อวานดู YouTube ไปดูมาเจอวิธีทำกิมจิก็เลยเอ๊ะที่นี่มีกิมจิเป็นกระป๋องขายอยู่แล้ว ก็เลยสั่งเป็นกระปุกนะฮะ สั่งญาติให้มาส่งกิมจิ เติมโค้กแล้วก็ ญาติแวะร้านข้างล่างให้ ซื้อไก่ทอดเกาหลีมาให้นะฮะ ซึ่งยังไม่มานะครับ สองชั่วโมงแล้วเนี่ย ตั้งแต่บ่ายสอง ครับผม ชั่วโมงครึ่งแล้วนะฮะ อืม ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ขาวๆในลูกชิ้นนี่เป็นหัวหอมนะครับ เสียงมาส่งของหรือมาเก็บขยะ แล้วนี่แปลกมาส่งอาหารตอนบ่ายโมง เคาะให้ผมเปิดห้องไปรับ งงเหมือนกันปกติจะแขวนไว้ให้นะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใช่ป่าวะ นี่ก็ลุ้นอยู่ครับ เสียงเนี่ย ใช่ของผมหรือเปล่า ไปทำมาเหมือนไม่อิ่มๆนะเนี่ย มันแน่นๆนะ ได้ไข่ไปอีกเรื่องรู้อีกลูกหนึ่งรู้เรื่อง อืม ตอยนึกว่าไข่ตกลงเตียง ก็ว่าจะสั่งแม็กกี้มาแต่แบบเดี๋ยวขวดใหญ่เปิดแล้วกินไม่หมด เวลาเก็บกลับหกเลอะเทอะอีกนะ ก็เลย ไม่เอาแม็กกี้ก็ได้ สรุปมาเก็บขยะไปครับ ไม่ได้มีของมาส่งให้ผม อืม แล้วแบบนี้พวกสั่งฟู้ดแพนด้ามาส่งแล้วเขาส่งให้เลยไหมเนี่ย ไม่สั่งอยากกินตอนนี้มันดองไว้ชั่วโมงกว่าครับผมยังไม่ได้ของกินเลยเนี่ย ทำไงเนี่ย เอาจริงๆเรื่อง service เรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมว่าสู้เมืองไทยไม่ได้ครับ เมืองไทยพนักงานที่ทำเรื่องสายเป็นการบริการเนี่ย service เขาจะดีเขา train มาดีมากนะครับ ต่างชาติถึงชอบไปเมืองไทยครับ พักโรงแรมห้าดาวอย่างหรู มีคนดูแลอย่างดี นะฮะ ไทยเรา <coughs> ประเทศไทยเราเก่งเรื่องงานบริการงานอะไรพวกนี้นะครับ เมืองท่องเที่ยวเนาะ คนที่นี่เขาจะแบบ แข็งๆหน่อยนะ ถ้าเทียบกับคนไทยก็จะอ่อนหวานสุภาพอ่อนโยน นะครับ คนไทยคนญี่ปุ่นนะฮะ เจอคล้ายๆกันนอบน้อมอ่อนโยนอะไรเงี้ย นุ่มนิ่ม เราเจอทางฝั่งโซนจีน โซนที่เนี่ยใกล้ๆจีนเงี้ยก็จะมีความแข็งด้างขึ้นมานิดหน่อยครับ กินได้ฮะ ลูกชิ้นเนื้อวัว มันปีใหม่ เข้าปีใหม่สิ้นปีนะครับ ก็ว่าจะได้กินอาหารอร่อยๆไก่เกาหลี ต่อให้มาตอนนี้ก็คงไม่อร่อยนะ ไก่เกาหลีผม นะครับ เจอกันมื้อหน้าครับ เข้าวันที่สิบสี่แล้วนะ กักตัวนะครับ กินกักตัวครับผม ฝากไลค์แชร์ subscribe ด้วยครับ เจอกันมื้อหน้าจ้ะ บาย